Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ จะพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ มาทำเมนูบ้านๆนะคะ วันนี้เราจะนึ่งมันนะคะ อันนี้เป็นมันม่วงนะคะ เราก็จะเอามานึ่งทานนะคะ มันม่วงค่ะ แล้วก็เกลือสองอย่างนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าเราจะนึ่งยังไง นี่ค่ะเพื่อนๆ มันนึ่งนะคะ ล้างนะคะ แล้วก็เอามาใส่ที่นึ่งนะคะ เขาเรียกว่าหวดค่ะ หวดนึ่งข้าวนี่แหละค่ะ แล้วก็เอามาใส่หวดนะคะ นึ่ง นี่ ใส่น้ำลงไปนะคะ ก็นึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาตามดูนะคะ ว่ามันที่เรานึ่งเอาไว้เนี่ย จะออกมาหน้าตาสวยงามน่าอร่อยขนาดไหนคะ ไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ มันที่เราจะนึ่งใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอาเกลือนะคะ เอาเกลือโรยลงไปนะคะ นี่เกลือนะคะ เกลือป่นนี่นะคะ ก็โรยลงไปนะคะ เพื่อให้มันเกิดความหวานมันนะคะ เอาเกลือโรยลงไปนิดหน่อย ก่อนที่เราจะนึ่งนะ ก่อนมันสุกเราก็เอาเกลือโรยลงไปนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวไอ้น้ำก็ทำให้เกลือละลาย ทำให้มันมีรสชาติหวานขึ้น เกลือลงไปสักช้อนหนึ่ง แล้วก็ปิดฝาไว้ นี่นะคะ เท่านี้เองค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาตามชมนะคะ เนื้อมันที่เรานึ่งจะฟูอร่อยขนาดไหน มาตามชมนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาดูนะคะ มันที่เรานึ่งเอาไว้นะคะ ค่ะ นี่นะคะ หน้าตาก็เป็นเช่นนี้ เห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอามา เอามาแกะดูนะคะ ว่าจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะ นี่ เห็นไหมคะ เนื้อเป็นสีเหลืองค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ จ้าเพื่อนๆ เราก็มาดูนะคะ อันนี้มันที่เรา นึ่งแล้วนะ เราก็มาดูเนาะว่า หน้าตามันสวยงามไหม คงจะสวยงามนะเพื่อนๆ นี่ตักออกมา สี นูน เห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่ สวยงาม ดูสิคะ น่าทานไหมเพื่อนๆ น่าทานมากเลย เดี๋ยวเราจะ ลองเอามาชิมนะคะ เพราะว่า มันที่เราต้ม เอ่อ กับต้มกับนึ่งเนี่ย มันจะต่างกันนะคะเพื่อนๆ เนื้อจะต่างกัน เนื้อมันที่นึ่งเนี่ยจะฟู เห็นไหมคะ จะฟูมาก แต่เนื้อมันต้มเนี่ยมันจะไม่ค่อยฟู อืม หวานแล้วก็นุ่มมากเลยเพื่อนๆ นี่นะคะ อร่อย อีกคำหนึ่ง อืม อร่อยเต็มปากเต็มคำเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้เราทำคลิปต่อไป แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะ สำหรับเมนู มันต้มเนี่ย มันนึ่งเนี่ยนะคะ นี่นะคะ ก็ต่างจากมันต้มตรงที่เนื้อของมันนึ่งเนี่ยนะคะ จะฟูนุ่มอร่อยนะคะ แต่เนื้อเนื้อของมัน ต้ม มันจะ แข็ง นะคะ เนื้อจะเป็นแข็งกระด้างนะคะ ค่ะ แล้วเคล็ดลับก็โรยเกลือลงไปนะคะ จะได้อร่อยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับเมนูมันนึ่งนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.